น้องไบร์ทคิดว่าคุณเผ่าภูมิจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังไหม
เป็น เพราะว่าจริงๆชื่อคุณเผ่าภูมิมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะของคณะรัฐมนตรีมีชื่อเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังตั้งแต่รอบแรกแล้ว
มีเหรอ
มีตอนนั้นมีชื่อคุณเผ่าภูมิด้วย
ตอนนั้นรู้สึกคุณรอบแรกเนี่ยคุณจุลภา อมรวิวัฒน์มีชื่อเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ แล้วมีชื่อคุณเผ่าภูมิเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังไบร์ทว่าไบร์ทจำไม่ผิดนะไบร์ทจำได้ว่ามีชื่อคุณเผ่าภูมิ
เออ เออ เออ
เพราะตอนนั้นพี่ยุทธยังแซวเลยตอนคุณเผ่าภูมิมา
หรือยังไง
หรือว่าเราแซวกันทางไหนเนี่ยล่ะค่ะ
เออ
ค่ะแต่ล่าสุดมีชื่อของคุณเผ่าภูมิมาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะ
อืม
โดยที่คุณเผ่าภูมิโดดเด่นก็เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละเป็นคนทำนโยบาย
นายดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
พูดตรงๆเป็นคนที่อธิบายดิจิตอลวอลเล็ตได้ครบที่สุด
ใช่เพราะว่ารู้เลยว่า
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตามทีนะ
คือ
ท่านผู้ชมเนี่ย
รู้เลยว่าคุณเผ่าภูมิเนี่ยเป็นคนปฏิบัติแหละเป็นคนรู้ว่าอะไรอะไรอะค่ะถึงได้อธิบายได้แบบแตกฉาน
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่
คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังไปรู้รายละเอียดเยอะ
ค่ะ
คนอื่นพูดก็ยังไม่ครบวงจรเท่าอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม เหมือนวันที่มาจริงๆอยากจะนัดมาคุยนะเดี๋ยวเกรงจะเป็นรัฐมนตรีนัดยาก
โอ้ต้องมาก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีช่วย
ใช่ไหม จะได้ถามจริงๆอยากจะถามเรื่องดอกเบี้ยวันก่อนมาคุณศิริกัญญายังไม่ได้ถามนะ
ค่ะ
เรื่องดอกเบี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ที่แบงก์ชาติในวันเดียวกันเลย
ค่ะ
ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
คง ค่ะ
โทรศัพท์ได้ไหม บอกว่าจะพี่จะถามเรื่องดอกเบี้ย
หรือว่าวันนี้มีประชุมวันนี้มีประชุมอะไรป่ะคะ
ประชุมอะไร
วันนี้มีประชุมอะไรไหมไม่แน่ใจ
ฮะ ประชุมอะไร จะคุยเรื่องดอกเบี้ยสักนิดหนึ่ง ใช่ไหม ฮะ เสียงอะไร
พี่อังเสียงดัง
ผีป่ะ ผีช่องสามป่ะ ฮะ ยังไง
<laughs> พี่ทีมงานว่า
มันมีประเด็นอย่างนี้ เรื่องดอกเบี้ยเนี่ย คุณเผ่าภูมิบอกเอาไว้ก่อนหน้าโน้นแล้ว แล้วเขียนไปข้อๆเลยใช่ไหม
เรื่องแตะเบรกกับเหยียบคันเร่งนี่แหละ
ซึ่งคราวนี้เนี่ยแบงก์ชาติก็ไม่ได้แตะเบรกหรอกไม่ปล่อยขา
ก็แช่ไว้
แช่ไว้ขณะที่รัฐบาลกระตุ้นเต็มที่เลย
ค่ะ
เหยียบคันเร่งเพราะฉะนั้นรถขนาดนี้กำลังจะพังแล้ว เพราะมันได้ผ่านขาหนึ่งเหยียบเบรกขาหนึ่งเหยียบคันเร่งแล้วกดคันเร่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ฝั่งเหยียบเบรกก็ไม่ปล่อยขา ถ้าเป็นทฤษฎีเผ่าภูมินะ
ค่ะ
จะพังไหม
พัง
ไม่รู้
ถ้าเป็นแบบคุณเผ่าภูมิว่าคุณเผ่าภูมิบอกว่าพัง
ไหน
โอ้ยคุณผู้ชมแสดงความ
นี่บางคนบอกเผ่าภูมิจะติดคุก นี่เห็นไหม ความเห็นรุนแรงเหลือเกินนะ ความเห็นรุนแรงเดี๋ยว ถ้าต่อไปรุนแรงมากเกินไปปิดความเห็นได้ไหม ฮะ
แล้วคุณผู้ชมจะติดต่อเราทางช่องทางไหนคะ
ท่านผู้ชมจะอกแตกเลยไม่ได้ระบาย จำนวนหนึ่งจะ เอาไหน นี่กำลังเข้ามาต่อว่าคุณเผ่าภูมิกันอย่างขนานหนักเลย
ยังไม่รับสายนะคะคุณเผ่าภูมิ
ขณะที่อีกฝากหนึ่งก็บอกว่าเพิ่งรู้จักคุณเผ่าภูมิมาคุยกับคุณสิริกัญญา มีความสุภาพใจเย็นนุ่มนวลพูดตำหนิเบาๆแต่รู้สึกเหมาะแล้วสมควรแล้ว อีกฝั่งหนึ่งบอกเลย เผ่าภูมิมาช่วยครั้งเมื่อไหร่พังแน่ นี่เห็นไหม
บางคนก็บอกว่าคุณเผ่าภูมิมีแต่นโยบายไม่มีแผนการทำงานหรือมีก็ไม่ดีพอเพราะว่าไม่เคยทำงานกับแบงก์ชาติมาตั้งแต่ต้นก็เลยมีปัญหาจนถึงตอนนี้
ไหน เป็นยังไงต่อ ไหนดูซิ
แต่ว่าหลายคนถามนะคะหลังจากที่คุณเผ่าภูมิมาออกกรรมกรข่าวแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับ
ว่า
นโยบายอย่างดิจิทัลวอลเล็ตถามว่าคุณเผ่าภูมิเป็นใครมาจากไหน
ก็เป็นนักวิชาการ ใช่ไหม
<laughs> แบบว่าเป็นลูกหม้อของเพื่อไทยมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า เพราะว่าไม่เหมือนไม่เคยเห็นคุณเผ่าภูมิมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนมีถามเหมือนกัน
ฮะ คุณสมฤทัยบก.ข่าวการเมืองของช่อง3บอกวันนี้มีประชุมครม.อาจจะคุณเผ่าภูมิยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรี หรือต้องเข้าไปด้วย
แต่ท่านเป็นเลขาไงท่านเป็นเลขารัฐมนตรีคลัง <laughs> เข้าไปว่าเข้าค่ะ
ต้องเข้าไปไหมเลขา ฮะ